ของลุงแล้วนะจ๊ะเนี่ยมาหัด
จะให้โชว์ฝีมือเองเลย
จ้าต้องเธอต้องมาทำเองแล้วนะจ๊ะนี่ขนมปังเนี่ย ไส้เด็กนะคะ
ไส้เด็กเหรอครับ
ค่ะไส้เด็กค่ะ
อะไรมีไส้เด็กด้วยเหรอครับ
นี่ไงค่ะเนี่ยไส้เด็กสมบูรณ์เลยค่ะ เชิญเลยค่ะน้ำพริกเผานะคะ
อ๋อน้ำพริกไส้น้ำพริกเผา
ไม่หมายถึงว่ามันเละมันนอนไปหมด
ทำไมทำเงี้ย
อ๋ออันนี้วงจรปิด
โอ้โหแล้วมีลูกค้าแบบว่า ยังไงอะแบบว่ามีกระแสแบบลูกค้าบอก ไม่ค่อยอร่อยเลยโอ้โหขนมปัง
อ๋อ
ร้านวังหลังอะไรเงี้ย
ก็มีมั่งอ่ะแต่ว่าเราก็เฉยๆอ่ะเพราะคนกินรสชาติมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แตกต่างกัน
แตกต่างกันคนเขาก็ไม่ชอบเราเสียงดังเขาเจอเราเสียงดังเขาก็ว่าเราว่าร้านนี้ยิงเสียงดังอะไรโวยวาย
อ๋อ เฮ้ยไม่กินแล้ว มันไม่เกี่ยวเลยอยู่ที่รสชาติ
ใช่วันนี้คุณลุงก็มาขายนะคะเชิญนะคะ
เจ๊ แต่งสดแต่งสด
แต่งสดเอาเลย
ดังไปทั่วถิ่นวังหลังมีขนมปังกิน อะไรเงี้ยนะ
จ้า
กินแล้วอร่อย ไม่เกี่ยวเลย
เด็กในร้านหัวเราะใหญ่เลย
เก่งเนี่ย
มีลูกชายช่วยขายนะคะ 3 คนนะคะ
โอ้สวัสดีครับ นี่คนนี้หล่อเหลาเอาการทีเดียว
โอ้เหรอคะ
ใครอะ
นี่ลูกชายคนโตเนี่ยคุณนะเจ๊เล่นหนังเรื่อง
อ๋อ
เคยเล่นหนังค่ะเคยเล่นหนัง
โกวัง หลังวัง
โอ้หลังวังเหรอ
เรา ไปวิจารณ์อีกคนนึงใหญ่มันคงจะ
โกหลังวังค่ะ
นี่ไงอันนี้จะเป็นโกวัง
บอกเดี๋ยวคอยดู
หล่อมาก
อันนั้นลูกชายคนเล็กที่เขาบอก
โอ้ย เอ้ยเก่งมาก
ขายดี หมูแดงหมูหยองแล้วก็พิซซ่าอะไรก็มีนะครับ
นี่น้ำพริกเผาอีก
คุณลุงครับขนมปังไหมครับ คุณลุงบอกอย่ามายุ่งกับกู แล้วคุณลุงก็เดินผ่านไปครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้ลุงเนี่ยเอาขนมปังเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่
ใส่ถาดไปเดินขายให้หน่อย
เหรอไม่จะขายไม่ได้ทำไงไม่น่าแตกเหรอ
ขายต้องขายได้สิ
ต้องวางหลังต้องได้
ใช่แล้วก็
โอ้ยอย่างกล้า
ต้องวางหลัง
ห้าม
เลย
ใหญ่น้ำลายไหล
ช้าราคานะคะ
น่า
เอาลูกชายเข้าไปด้วยเอาไปข่มกันทำไมให้มันอยู่ร้านไป
ใส่อะไรใส่อะไรใส่สังขยา
แม่ทำผมสีสวยนะ
รุ่งสุริยาเอามาขายให้ นี่ตังครับตังตังครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย
ตังฮะ
โอ้โห
ป้าถามใหญ่ด้วยครับขายได้
ไป
แหม
2 ถุงแล้ว
อ้อนน่าดู
ป้าขอตังค์ด้วยอย่ามั่วอย่ามั่ว
นี่มีลูกชายเป็นบอดี้การ์ดเลยนะยะ โอ้โห
นี่เจ๊เป็นไง
โอ้ถ้าไม่ได้ลุงนะเนี่ยวันนี้
สมัครได้ไหมเนี่ย
ได้เลย
ใช่ไหม
สบายเลย ไหนตังอ่ะ
จะเอา
ครบไหม
ไปไหนไปผมนี่ เที่ยวกันนะ
ก็ใช้ได้หัวไวดี รูปหล่อด้วย
อันน่ะ
แหมวันนี้เรียกคนเต็มร้านเลยเห็นไหมเพราะมีลูกศิษย์รูปหล่อนี่แหละก็ถ้าเรียนไปสักอาทิตย์ก็คล่องแล้ว
และด้วยความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดสนามเป้าก็ยินดีที่จะมอบผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์ให้1กระเช้าค่ะ
ไม่ใช่ฮะ
ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
คนไหนเนี่ยลูกชายคนไหนมั้งเนี่ยเล่ามาสิเสื้อขาว
นี่
เสยผม
เอาคนที่
ล่ำ
ทำขนมปังอะไร
คนแรก
น้องเสื้อส้มมาเหงือกๆนะไม่เอาเหงือกๆนะ
เอาขาวก่อนเลยใช่ไหมพี่
เสื้อขาวอ่ะชื่ออะไร
เสื้อขาวชื่อ คุณฮวก
โอ้โห
เป็นคนโตเป็นคนโต
ใครชื่อฮวก
นี่เวลาจีบกัน พี่ฮวกดื่มกาแฟไหมฮะ
จริง
แปลว่าอะไรฮวกเนี่ย
ๆนี่พี่เหมียวจริงๆก็ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไร
เดี๋ยวก่อน พี่ฮวกค่ะ
โทนี่เธออะไรก็ว่าไปเนาะไมเคิลบ๊อบบี้
อ้าวเห็นไหมเขา
แจ็คกี้อะไรก็ว่าไป
เป็นเด็กๆนะ แม่ฮวกอยาก เรียกยาก
ไปว่า
ตั้งชื่อลูกให้เรียกง่าย
รู้แล้วว่าทำไมเจ๊ยองถึงได้ออกอาการเสียงดุดูห้าวตลอดเวลาเพราะว่าลูกชายหล่อนี่เอง
อ้าวเป็นดารา
แต่คุณเหมือนสวมรอยเป็นหนึ่งในลูกชายเขาเลย
เป็นคนโตอะไรเงี้ย
เนียน
แต่น่าปลื้มใจ
ตีไง
น่าปลื้มใจที่ลูกช่วยงานแม่หมดทุกคนเลย
ตอนไปทำไปแอบเนี่ยไปแอบทานขนมปังแบบลองชิมดูเขามีวงจรปิดนะสิ
อ๋อ
คอยจับใช่ไหมจับใช่ไหม
ก็ทำก็ไม่รู้ว่าแบบเจอวงจรปิด
จ้าเอ๋เลย
เขาเอาไว้ดูเวลาพนักงานหรือลูกน้องเขาเนี่ยตอนเก็บตังค์หรือว่าตอนที่ทำอะไรอาจจะอู้งานอะไรเงี้ย
ดีแล้วเป็นการปรามไว้จะได้ไม่ทำ
ดีอันนี้ไอเดียดีนะเดี๋ยวฉันจะไปไว้ที่ร้านเล็บจะนะฮะ
เอาไว้ดูตอนคิดเงินด้วย
อ๋อ
ผมตอนผมจะไปขายเขาให้ไปขายเนี่ยตอนที่มีคนมาซื้อเขาให้ผมทอนตังค์อะไรด้วยไงเปิดเก๊ะออกมาคุณได้รายได้ผมไม่อยากจะพูด ดูเปิดเก๊ะออกมา
ขายได้วันเท่าไหร่ขายได้วันเท่าไหร่
โอ้โหนี่พี่นุ่มแหม่ม
อะไรละเท่าไหร่ละอะไรละจะบอกสักทีสิ
เหรียญ10เพียบเลย เอาไว้ทอน เหรียญ10เอาไว้ทอน
30 ปีแกยึดอาชีพทำขนมปังนี้มา
ครับ
เราไปดูไปแลไปอยู่ด้วยเนี่ยรู้อะไรมาบ้างไหมว่าแกยึดหลักอะไรถึงได้เจริญรุ่งเรืองมาถึงป่านนี้
ก็เท่าที่สังเกตเห็นก็คือว่าดูแล้วนะคนเราอย่างที่พี่หนุ่มแหม่มก็คือว่าอาจจะเสียงดังแต่ในใจนี่คือว่าเป็นจริงใจ
ปากร้ายใจดี
ปากร้ายใจดี
ไม่งั้นอยู่มาขนาดนี้ไม่ได้หรอกเนาะ
รักลูกน้องลูกน้องเหมือนครอบครัว นะครับเพราะว่าเห็นที่เขาสัมภาษณ์บอกว่าอะไรอ่ะเวลาเจ็บป่วยเวลาอะไรลูกหลานเจ็บป่วย
แกไม่ทิ้ง
แกถึงแบบเสียงดังแล้วสามารถที่จะพูดง่ายว่าด่าได้เหมือนกันเถอะ ถ้าเกิดว่าเป็น ไม่รักจริงอะไรจริงก็ทำไป
แล้วคุณลุงไม่เคยค้าขายพอไปค้าขายอย่างนี้รู้สึกว่าอาชีพแม่ค้าอย่างเงี้ยเข้าใจหัวอกเขาบ้างไหม
โอ้โหก็ถ้าเกิดว่าไม่คนจำหน้าเราไม่ได้หรือว่าไม่ใช่ลุงสุริยามันก็ขายลำบากกันแล้ว
ขายไม่ได้
อ๋อนี่ได้ฮาเนาะ
โอ้โหอันนี้พอไปเสร็จบอกขนมปังไหมครับอะไรเงี้ย
ดูน้องวัยรุ่นคนนั้นน่ะที่ย้อมผมสีขาวอ่ะ
นั่นเป็นคุณป้าผมพี่เขา
คุณแม่ครับ
ที่ไม่ให้ตังค์
ก็เห็นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบทำสีผมฉันก็นึกว่าน้องเขา
ไม่ใช่ไฮไลท์
คุณน่ะคนดังคุณน่ะเป็นคนดังนะคนเขารู้จักเลยซื้อ
คุณยาย วังหลัง
ครับ
แต่เจยงเนี่ย ทำมานานด้วยความขยันและตั้งใจ
ซื้อเพราะฝีมือ
ชื่อเสียง
พัฒนาฝีมือ
ผมก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เขาบอกว่าละคังดังเพราะคนตี แต่ถ้าคนดีไม่ตีก็ดัง
อย่างนี้ยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่าใครที่อยากจะแวะไปชิม
ครับ
ยืนยันนะคะว่าอร่อยแล้ว
ไปไงอ่ะ
อร่อยจริง
ก็นุ่มมากไปไงก็นั่งรถไปสิฮะ
นั่งเรือก็ได้จ้ะตอนนี้น้ำท่วมถึงหน้าร้านเลย
อ๋อน้ำท่วมอ่ะงั้นก็แจวเรือไปเลยนะฮะที่วังหลังที่วังหลัง
วังหลังครับ
ที่วังหลังนะคะ
วังหลัง
ใกล้ๆกับศิริราช
ก็ถ้าอยากจะได้เบอร์ลูกชายของเจ๊ยงนะคะพี่หวดนะคะพี่
อ๋อ ฮวก
หัวครับ
หวดก็
น้องฮวกน้องเฮงน้องเซงเอ้ยไม่ใช่คนนี้
เชิ ญได้ที่วังหลังเช่นเดียวกัน
ต่อไปเขาจะเปิดแฟรนไชส์ด้วยนะ
ครับ
ใครอยากได้ก็ติดต่อเนาะอนาคตใช่ไหม
คิดว่าอนาคต ครับผม
ได้นะคะแต่เราก็ไปอุดหนุนเจ๊ยงได้แต่เราก็ต้องขอขอบคุณคุณรุ่งสุริยาที่เป็นมือ
นี่
ครับ
ใหม่หัดขายของเรา
ขอปรบมือให้
โปรดรักคนหน้าเหลี่ยมไม่ต้องอายเนียมหน้าเหลี่ยมก็รูปหล่อ
นั่น
จิ้มตาตัวเอง
แหมนี่เจยงนี่แซ่บขนาดนี้ได้คุณลุงพาไปนะช่วงหน้าเรา
ครับ
แซ่บไม่แพ้กันเลย
จะแหวกตลาดกันหาพ่อค้าแซ่บๆไม่ให้แพ้เจยงรับรองไม่แพ้กันพักกันสักครู่ค่ะ
เอาสิ
อ่ะ